เปิดปีใหม่ทั้งทีมีโทรศัพท์ใหม่ดีๆกันหรือยังคะ อยากเปลี่ยนมือถือเป็น iPhone16 รับปี 2025 แบบนี้ ต้องอย่าลืมมาช็อปโปรดีๆจาก AIS นะคะ เพราะซื้อที่นี่คุ้มที่สุด ใครไม่อยากพลาดโปรดีๆ ต้องดูคลิปนี้ เมื่อซื้อ iPhone 16 ที่ AIS นะคะ ซื้อพร้อมแพ็กเกจรับไปเลยราคาเริ่มต้นเพียง 22,000 บาท มี iPhone ให้เลือกหลายรุ่นเลยนะคะ iPhone 16 Pro Max iPhone 16 Pro และ iPhone 16 ค่ะ และมีหลายสียอดฮิตให้เลือกเลยนะคะ เช่นสีชมพู สีน้ำเงินอัลตรามารีน และสีดำค่ะ มาพร้อมกับข้อเสนอดีๆ อีกเพียบ โปร iPhone 16 นะคะนำเครื่องเก่ามาแลกใหม่ ยิ่งถ้าใครมี AIS Point นะคะ แลกรับส่วนลดสูงสุด 5,000 บาท ซื้ออุปกรณ์เสริม iPhone นะคะ ลดสูงสุด 10%โปรโมชั่นผ่อน 0% 36 เดือน หรือจะแลกรับเป็นเครดิตเงินคืนตามโปรโมชั่นที่กำหนดก็ได้นะคะ โปรยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ซื้อ iPhone 16 กับ AIS เนี่ย รับไปเลยแพ็กเกจดูแลมือถือฟรี 1 เดือนค่ะ เพื่อดูแลมือถือของคุณเมื่อเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน ให้คุณใช้ iPhone เครื่องใหม่อย่างสบายใจ โปรดีๆ ขนาดนี้มีแค่ที่ AIS นะคะ และเพื่อนๆ อย่าลืมเพิ่มความอุ่นใจนะคะ สมัครแพ็กเกจดูแลมือถือกับ AIS สามารถสมัครได้ทันทีที่ AIS Shop และ AIS Television ทุกสาขานะคะ โดยสมัครภายใน 30 วันหลังซื้อเครื่องใหม่เท่านั้นนะคะ มีไว้อุ่นใจกว่าแน่นอน